มาครับคุณผู้ชมวันนี้พามารับชมรถ C segment กันบ้างนะครับ Crossover นะฮะคันนี้เลย Toyota Ch-R นะครับ 1.8 Hybrid High ตัวท็อปสุดนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยจริง สภาพนี้ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว 529,000 เท่านั้นพี่ๆรีบเลยนะครับได้ตัวท็อปสุดหลังคาดำนะคันนี้สีขาวมุกเดิมแท้โรงงานพี่ๆท่านไหนชอบใจสนใจนะครับผมรายละเอียดไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองนะฮะวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะที่สายงานงานขายนะครับบริษัททอโต้มีรถสวยมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับรถทรงนี้เขาเรียกว่า Crossover หรือว่า G segment นะครับอย่าง Toyota Ch-R นะครับคันนี้ 1.8 Hybrid รุ่น High นะตัวท็อปสุดป้ายสุดตารางคันนี้ได้สีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับผมคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าราคาหลุดโลกสุดๆนะครับ คันนี้ 529,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว ป้ายแดงเป็นล้านนะ คันนี้ 500,000 เท่านั้น 29,000 ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แล้วคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า สุดจริงๆนะ ส่วนลดพิเศษ 70,000 กว่าบาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ คันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอนนะครับได้สีขาวมุกเดิมแท้โรงงานไปขับขี่กันนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้างคุ้มแค่ไหนตามผมมาดูกันได้เลย ถ้าพี่ไม่ติดเรื่องเลขไมล์นะครับคันนี้คุ้มแน่นอน เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมนี่คันนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับผม Daytime Running Light นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับไฟ Daytime วิงวิงนะฮะนี่โคมไฟไม่แตกไม่ร้าวคือไฟเดิมแท้นะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนมีมาให้ฝั่งละ2จุดนะครับ นี่ติดมากับกันชนด้านหน้าครบชุดซุ้มล้อโป่งล้อคมๆผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยมากนะฮะล้อแม็กนะครับผมคันนี้เดี๋ยวปัดเงาทำสีให้ใหม่นะครับพี่ๆตัวนี้ของเดิมเนี่ยเป็นขอบ 17 ตัวนี้เป็นล้อแม็กเลนโซ่นะ ขอบ 18 นิ้วนะครับผมคันนี้ได้สีดำนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำสีขัดให้อีกรอบหนึ่งนะฮะยางนะครับผมยางเป็นปีอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้ก่อนสักนิดนึงนะ ยางปี 2023 นะครับดอกร่องยางเหลือหนาๆลึกๆแบบนี้ ยางขนาด 225 นะครับทับ 45 R 18 นิ้วนะครับช่วงล่างดีมากๆนะครับโช้คอัพเดิมนะฮะนี่สวยๆแบบนี้ นะครับสภาพสวยกริบนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวนี้คมสุดๆนะครับรอยต่อรถค่อนข้างที่จะแนบสนิทกันนะฮะชุดกันชนนะครับด้านล่างนะเป็นทรงเดิมเลยนะครับเลขทะเบียน 5096 นะ เซ็นเซอร์ครบแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยขูดนะครับแน่นอนคันนี้ ขัดสีสปาใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ มีเรื่องของระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Monitor แจ้งเตือนของการชน แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ โลโก้ที่เป็น Adaptive Cruise Control ของเขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อย ฝาโปร่งเดิมแท้นะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะต้องบอกเลยว่าสวยคมสุดๆ กระจกปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบออโต้แล้วหน่วงเวลานะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพดีจัดนะฮะโคมไฟเดิมทั้งสองข้างไม่แตกไม่ร้าวนะครับรายละเอียดตัวรถค่อนข้างสวยคมนะฮะในท้องตลาดพี่ไปหาดูได้เลย ราคานี้ไม่มีแน่นอน 529,000 นะครับพี่ๆถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยรีบโทรมาจองรถไว้กับผมก่อนเลย บอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับนี่ เป็น รถที่ช่วงล่างค่อนข้างดีรุ่นเลยนะครับ แต่ทัศนวิสัยในการขับขี่นะฮะ คนด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็ปกติแต่ว่าที่ตำหนิติเตียนกันเลยเนี่ยนะครับคือทัศนวิสัยในการมองเห็นผู้โดยสารแถวสองเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ตัวนี้ซุ้มล้อโป่งล้อมีโลโก้ไฮบริดนะครับผมตัวนี้ได้กระจกเดิมแท้นะครับผมติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบ ตรวจสภาพมาแล้วเรียบร้อยนะครับจากบริษัทนอกวันทูคานะคันนี้นะฮะรถสเปคเกรด A แน่นอนเดี๋ยวผมพาไปดูใบอีกทีหนึ่งนะครับภาษีพรบต่อให้ครบนะฮะแล้วก็กระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้า มีเรื่องของไฟเลี้ยวในตัวนะครับได้เป็นสีดำหลังคา black top นี่หลังคาดำนะครับตัวนี้มี blind spot monitor มาให้แจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับผมสวยๆแบบนี้เปิดประตูนะครับได้เป็นสีขาวมุกตัวเดียวกับโครงสร้าง body ของเขานะ กระจกเดิมแท้นะครับปั๊มโตโยต้าทุกบานนะครับมีเรื่องของ Toyota Auto Alarm สัญญาณการขโมยนั่นเองนะผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวขอบประตูยางนิ่มๆแบบนี้นะครับผมซีลโครงสร้างค่อนข้างสวยนะฮะแผงประตูนะครับวัสดุดีมากนะครับบุหนังมาที่วางแขนพักศอกบุหนังมาค่อนข้างนิ่มนะครับตัวนี้นะครับผมลายสวยกริบนะฮะแผงประตูนะ อันนี้คือเดิมนะครับ กระจกออโต้ได้ทุกบานนะครับผมเป็นไฟฟ้าหมดแล้วทุกบานนะฮะ ลำโพงเครื่องเสียงจัดไปแบบครบๆนะครับ คันนี้น็อตซอกเสา A นะครับไม่มีถอดไม่มีแกะนะฮะ ดูได้เลยพี่ๆสภาพสวยกริบนะครับรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ เข้าเช็คระยะตลอดนะโครงสร้างดีมากนะครับผมสปอร์ตเมทอาร์พวกนี้นะครับคมสวยกริบเลยนะครับ คันนี้ที่ราคาถูกนะผมจะบอกไว้เลยว่าทำไมถึงราคาถูกเพราะว่าเลขไมล์นะครับผมเพียงเลขไมล์คันนี้ 180,000 โลนะครับ ก็ ถือว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะเพราะว่าเขาใช้งานได้อีก ผมว่ายาวเลยแหละไม่ใช่แค่ 500,000 600,000เราเป็นล้านโลผมว่านะฮะนี่คันนี้ตรวจสภาพมาแล้วมีใบ certificate มาให้นะครับ นี่ รถเกรด A แน่นอนนะครับผมนี่โครงสร้างดีมากนะครับลาดโครงลาดเครื่องมีบอกครบเลขไมล์ 181,000 โลนะครับ นี่ตรวจมาให้แล้วเรียบร้อยนะรับประกันได้เลยว่าโครงสร้างตัวรถคันนี้นะครับผมดีแน่นอนนะ เนี่ยดูได้เลยพี่ๆโครงสร้างของตัวรถนะ ซอกน็อตเสาบีนะครับไม่มีถอดไม่มีขันนะครับ scuff plate แผ่นเพจ นะครับผลิตเดือนสิงหาปี 2019 Make in Thailand นะฮะนี่ นะครับสภาพสวยกริบนะภายในได้สีดำแบบนี้เลยนะครับ ประตูด้านท้ายนะครับเขาจะเป็นแบบมือเปิดแบบซ่อนนะมือเปิดแบบรถคูเป้สมัยก่อนนะฮะมือเปิดจะอยู่ด้านบนตรงนี้เห็นไหม นะครับ นี่ สวยมากดีไซน์สวยมากนะครับตัวนี้นะฮะเบาะสามารถปรับพับได้นะครับเบาะแถว2นะ นี่ทัศนวิสัยนะครับในการ มองเห็นตัวนี้นะครับที่หลายคนตำหนิติเตียนเนี่ยเห็นไหมกระจกมันแคบนะครับ เวลาเข้าไปนั่งเนี่ยนะฮะแล้วมันรู้สึกอึดอัดนะครับ นี่ สวยๆแต่ว่าเป็นรถที่แลกมากับช่วงล่างการขับขี่ที่ดีมากๆนะฮะ ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้แต่มันแค่รู้สึกอึดอัดแค่นั้นเองนะครับ อันนี้พูดตามความเป็นจริงแบบไม่อวยนะฮะ โครงสร้างดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดู นะ เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้อารมณ์นะฮะ ก็ไม่ได้อึดอัดจน เกินไปนะฮะก็มองเห็นได้ปกติ นะ headroom ขาเหลืออีกเยอะเลยนะฮะ เนี่ยผมสูงประมาณ180นะขาเหลือเยอะมากนะครับ แล้วภายในนะครับผมเป็นสีดำคุมโทนสวยมากนะฮะ ตัวนี้เบาะรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยมีที่วางกงวางแก้วให้นะฮะมีที่วางแขนพักศอกอย่างดีกระจก ไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะฮะเอาจริงๆไม่ได้แย่ นะครับช่วงล่างดีนะครับประหยัดน้ำมันนะฮะ20 กว่าโลลิตรได้นะคันนี้ข้อดีของเขามีเยอะกว่าข้อเสียแน่นอนนะครับพี่ๆท่านไหนนะฮะมองหารถคันแรกไว้ใช้งานผมบอกได้เลยว่า CHR ไม่ทำให้พี่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไฟเดิมนะครับไฟท้ายเดิมเป็นลาย guiding LED นะฮะแบบนี้เลย Full LED หมดนะครับ Toyota CHR นะฮะด้านท้ายสวยๆแบบนี้ นะยางอะไหล่ คันนี้น่าจะไม่มียางอะไหล่นะน่าจะมีเป็นตัวชุด ไอ้นี่ชุดปากชุดซ่อมนะครับ ชุดปากชุดซ่อมนะแถมไปให้ไล่ฝ้าปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกติ ฝาท้ายโช้คอัพนะครับเดิมแท้ด้านในปูพรม diamond cut ให้แล้วรอบคันโครงสร้างตัวรถสวยกิ๊บนะครับเกรด A แน่นอนนะครับพี่ๆไว้วางใจได้เลยรถบ้านมือเดียวนะครับนี่สปอร์ตเป็นอาร์ครางน้ำสวยๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูก่อนนะว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหม อ๋อเป็นชุดปะชุดซ่อมนะแต่เดี๋ยวผมหามาใส่ให้นะครับไม่มียางอะไหล่จริงด้วยนะคันนี้นะครับ เป็นชุดปะชุดซ่อมรถสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็จะไม่มียางอะไหล่มาแล้วนะครับจะเป็นชุดปะชุดซ่อมฉุกเฉินแทนนะครับผมอ่ะมาดูกันนะฮะ โครงสร้างคานสวยๆนะครับกิ๊บล็อกอะไรต่างๆแน่นสนิทนะครับไฟท้ายเดิมแท้แน่นอน นะคันนี้ สวยมากนะครับ ใครสนใจนะครับรีบโทรหาผมด่วนๆนะ 064-843-6587 ผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการนะครับ สวยๆนะแม็กเมิกอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขัดให้นะฮะก่อนส่งมอบรถเนี่ยเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับเพื่อความสบายใจและความ ไว้วางใจของพี่ๆนะฮะเดี๋ยวผมดูแลให้รถคันนี้ต้องพร้อมใช้งานไม่มีต้องซื้อไปนะครับต้องไปเก็บงานไปซ่อมอะไรไม่มีแน่นอนมีปัญหาอะไรนะครับพี่โทรหาผมด่วนๆได้เลยเบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเองนะฮะไม่ผ่านแอดมิน call center ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะสวยจัดนะครับพี่ๆนะ ใครชื่นชอบนะครับรถ G segment นะฮะ รถที่ดีที่สุดแล้วในคลาส G segment ต้องคันนี้เลยนะครับ Toyota Ch-R นะ 1.8 Hybrid High นะครับ เนี่ยราคาเนี้ยพี่เผลอๆพี่ไปซื้อที่อื่นนะพี่ได้ตัว Entry ตัวที่ไม่ใช่ Top Hybrid นะครับแต่มานี่พี่ได้ตัว Top Hybrid นะในราคาเท่าตัว Entry เอาไม่เอาผมบอกเลยนะครับมีคันเดียวด้วยกุญแจ Smart Entry Keyless นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ได้ทุกบานนะ central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกหูช้างเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยนะครับตัวเบาะนะฮะมีดันหลังเป็นไฟฟ้ามาให้นะครับแต่เบาะปรับพับเป็น manual นะฮะตัวนี้เบาะทรง bucket seat เบาะหนังอย่างดีสีดำนะครับปีกบงปีกเบาะไม่มีรมนะครับคุณผู้ชมนะ ไฟนะครับเปิดออโต้ได้นะฮะไฟเปิดออโต้ได้แล้วก็ จะเป็นในเรื่องของฝาถังน้ำมันฝากระโปรงอยู่ด้านล่างนะฮะ ปุ่ม push start นะครับผมนี่กุญแจ Smart Entry keyless ปุ่ม push start เหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม push start ได้เลย อันนี้คือผมสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะ ได้ยินไหมพี่ ไม่ได้ยินใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น Hybrid High ยังไงล่ะนะฮะเงียบแบบนี้สตาร์ทแล้วเรียบร้อยพร้อมออกตัวเรียบร้อยนะครับเงียบมากๆนะฮะเป็นไฮบริดนะ ครับ ไฟฟ้าผสมน้ำมันอันนี้อะไรโอ้โหเครื่องเสียงดีนะ เครื่องเสียงดังมากและดีมากนะครับ นี่สามารถบังคับได้นะครับเสียงผ่านพวงมาลัยนะ เบาเสียงเพิ่มเสียงได้หมดเลย นะครับผม มานะครับขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ลูกค้าโทรเข้ามานะครับผม มาต่อกันกับเราดีกว่านะฮะคันนี้นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ EPS นะค่อนข้างที่จะเบาแล้วบังคับทิศทางได้ค่อนข้างง่าย นะครับควบคุมง่ายนะฮะแต่ไม่ได้เบาโหวงจนเกินไปนะก็มีน้ำหนักของเขาอยู่นะครับทำให้ควบคุมรถได้ดีนะฮะไม่ได้เบาจนเกินไปแล้ววัสดุที่เขาใช้นะครับเป็นแบบหนังหุ้มนะฮะ นี่อันนี้คือเดิมนะสวยมากๆนะครับพวงมาลัยนะครับผมมี เรียกได้ว่าพวงมาลัย multifunction มี Adaptive Cruise Control นะครับนี่ความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า หรือว่าจะเป็นแจ้งเตือนการออกนอกเลนคันนี้ก็มีหมดเลยนะครับนี่ Adaptive Cruise Control นะล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะฮะช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วก็สั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายได้หมดเลยนะครับโลโก้ตัวใหญ่ๆ Toyota แบบนี้สีโครเมียมนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมตัวนี้จะได้เป็นจอสีแบบ TFT ตรงกลางนะฮะแล้วก็ หน้าจอดิจิตอลสามารถตั้งค่าปรับปุ่มได้นะครับที่พวงมาลัย ปิดเซ็นเซอร์นู่นนี่นั่นนะครับทำได้หมดเลยนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมมาตรวัดความเร็วเรืองแสงปกติน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้นะครับเหมือนขับเครื่องบินขับยานอวกาศเลยไหมนะฮะทัศนวิสัยในการมองเห็นในค่อนข้างดีนะครับคุณผู้ชม นะก็ไม่ได้แย่นะครับผมไม่ได้แย่นะขับไม่ได้ยากเลย แล้วจอนะครับได้มาเป็นจอทัชสกรีนด้วยอันนี้คือเดิมแท้จากโรงงานนะจอของ Toyota มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะกล้องถอยก็มีเส้นบอกระยะมาชัดเจนครบๆนะครับ ตัวนี้นะฮะมี Navigator นะครับอันนี้คือเดิมโรงงานติดรถมาเลยนะครับค่อนข้างแม่นยำนะนี่ที่ผมอยู่นะใกล้ถนนสุวินทวงศ์นะครับตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลย นะฮะ ทัชสกรีนค่อนข้างดีนะครับมีบอกเซเว่นหมดเลยนะครับคันนี้โอ้โหครบเลยนะฮะแล้วนะครับเชื่อมต่อ AM FM Bluetooth วิทยุได้หมดนะครับ จอนะครับ นี่
ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะ
ใส่ CD MP3 ได้แบบนี้นะครับ
เข้ามาได้เลยค่ะ
จะลูดขึ้นลูดลงแบบนี้โอ้โหได้หมดเป็นไง นะฮะทันสมัยสุดๆนะฮะเชื่อมต่อ HDMI Bluetooth นะครับผมเข้าเว็บอันนี้คือจอเดิมสั่งการด้วยเสียง นะฮะสวยมากๆนะครับ แล้วแอร์เป็น Dual Zone นะครับแยกปรับซ้ายขวาแบบ auto เทคโนโลยีฟอกอากาศแบบ nanoe กรองฝุ่น PM ได้ถึง 2.5 นะครับ คันนี้นะครับ service maintenance เข้าศูนย์ตลอดนะฮะคันนี้ เข้าศูนย์ครั้งล่าสุดเมื่อไมล์170,000นะครับเข้าครั้งถัดไป1เลขไมล์ที่ 184,000 โลนะครับตอนนี้ 181,000 โลเนาะนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะพี่นะพี่ได้ตัวท็อปตัว high นะครับในราคานี้ 529,000 นะครับไม่รู้จะคุ้มยังไงเกียร์เกอร์นะครับใช้งานได้ปกตินะครับเกียร์ N เกียร์ D เกียร์ B เกียร์ต่ำนะครับ นี่ แล้วเบรกนะครับเป็นแบบเบรกไฟฟ้านะครับมาพร้อม auto brake hold แบบนี้การลื่นการไถลนะครับโหมด EV โหมดก็มีให้เช่นเดียวกันนะที่วางแก้วคอนโซลสวยมาก ด้านในนะครับมี outlet charge ให้นะครับสามารถติดกล้องได้เลยที่วางแขนพักศอกนะครับมีให้วางสบายสุดๆนะครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะนี่ รถบ้านมือเดียวนะครับลำดับที่1นะฮะ ประวัติศูนย์มีให้เห็นแน่นอนนะครับ ชัดเจน ด้านหลังกว้างๆแบบนี้ด้านบนนะครับ เป็นลายข้าวหลามตัดสวยๆนะฮะ สีดำนะครับ กระจกตัดแสงแบบออโต้นะไฟส่องแผนที่นะครับ ติดครบปกติ แอร์แบ็กมีให้ 7 ใบนะครับ ระบบความปลอดภัยดีมาก ช่วงล่างสมรรถนะดีสุดๆ เพราะใช้ช่วงล่างปีกนกนะครับ อิสระซ้ายขวา นะครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ออปชั่นล้นๆนะฮะไม่ต่างจากรถปีใหม่ๆเลยนะครับผมออปชั่นเผลอๆเยอะกว่ารถปีใหม่บางคันด้วยซ้ำนะฮะได้ตัวท็อปนะครับผมหลังคาดำนะฮะ สวยๆแบบนี้พี่ๆรีบเลยนะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะ20 กว่าโลลิตรเนี่ยมีให้เห็นนะครับ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆอันนี้เขาตัดการทำงานนะครับเป็นรอบเครื่องของเครื่องยนต์นะฮะก็จะมีเสียงแบบนี้ประมาณนี้เลยฝาโครงฝาเครื่องไม่เคยถูกกอดถูกถอดถูกแกะนะครับนี่น็อตเนิร์ดอยู่ครบ นะฮะเครื่องดีนะครับระบบแบตเตอรี่ใช้กันไปยาวๆนะครับผมนี่ เครื่องนิ่งมากนะฮะตัวเครื่องยนต์นะครับผมบอดี้ตัวรถสวยๆแบบนี้นะฮะ เบ้าชงเบ้าโชคานนะครับพี่ๆดูได้เลยของเหลวอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมดูแลจัดการให้นะครับพัดลมทำงานปกติเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะฮะว่าสมควรเปลี่ยนแล้วหรือยังถ้าสมควรเปลี่ยนเนี่ยผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับผ้าปูเบรก ABS อะไรต่างๆนะฮะอยู่ครบเลยนะครับตัวนี้นะครับเดิมแท้นะฮะ น็อตยึดนะครับผมสวยๆแบบนี้นะฮะน็อตยึดฝาโปร่งนะแผ่นกันความร้อนติ๊กเกอร์คำเตือนรูระบายอากาศนะฮะสปอตเม็ดอาร์คสวยคมติ๊กเกอร์นะครับเดิมแท้แน่นอนนะฮะ สวยมากนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับรีบไปต่อหาผมด่วนๆนะ ฮะนี่ปั๊มโตโยต้ามาสวยคมกริบนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับรีบไปต่อหาผม064นะฮะ843 6587นะครับห้องเครื่องยนต์สวยๆแบบนี้ clean ๆแบบนี้นะครับมีคันเดียวด้วยนะฮะรีบไปต่อหาผม064นะเบอร์นี้ใช้ add ไลน์ได้นะครับไม่ผ่านแอดมิน call center นะวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ